อ๋ออ๋อมีมีมี
ยางมันแบนนะคะ
อ๋อเหรอครับ ขาวดีนะครับ ไอ้รถนะฮะผมชอบรถสีขาวครับ
อ๋อนึกว่าน้องแน่
เอางั้นเข็นเข้ามาข้างในเข็นเข้ามาข้างในเข็นเข้ามาข้างใน
โอ้ยกระดิกดินกระดิกดิน
โอ้ยขยับไปกระเดื่องเลย
อ๋อแล้วใส่หูนี่คุยกับแฟนอยู่ครับ
ใช่ค่ะแฟนห่วง
อ๋อ อ๋ออ๋อมีแฟนแล้ว
ภารกิจต่อไปนะครับอันนี้พี่พูดเองสอนลูกค้าเติมลมยาง
กับภารกิจสอนลูกค้าเติมลมครับแม่ภารกิจนี้ดูง่ายนะเนี่ยแต่สาวๆอย่างนี้น่าจะทำไม่ง่ายแล้วครับ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูว่ามัน ลองกดกดดูก่อนนะครับว่ามันมันบางมันแบบลมมันอ่อนแค่ไหนมือผมเปื้อนนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเราไปเช็ดผ้าก่อนนะครับลูกค้าสะอาดช่างจะสกปรกได้ไง <laughs> ดีใจครับดีใจได้เจอลูกค้าทุกคนแบบเป็นแบบนี้ทุกคนครับ ลูกค้า ลูกค้าคนไหนมาแล้วก็ดีใจที่ได้เจอลูกค้า
ในออฟนี่ดูตื่นเต้นนะครับแต่ธัญญ่าดูจะตื่นเต้นกว่าขยับขาทำไมเนี่ย
ถ้าเกิดว่าสมมติมือเราร้อนใช่ไหมครับโบราณก็สอนไว้ปุ๊บต้องจับหูทันทีอุ้ยร้อนใช่ไหมฮะโอ้ยเป็นไงครับโอ้ยเป็นไงครับเย็นขึ้นไหม
จับหูซะด้วยแก
ไอ้อันนี้พี่ไม่ได้สั่งนะ
หน้าพี่คุ้นๆเลย
ฮะ
คุ้นๆจังเลยนะคะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่ไม่จริงแบบคุ้นมากเหมือนนักร้องแบบตอนแบบยุคเก้าสิบเลยอะ
โอ้โหรุ่นเก่าเชียวแทบจะรุ่นพ่ออยู่แล้ว
อุ้ย น้องไม่น่าจะเกิดทันนักร้องเก้าสิบนะ
ทันทันทันเก้าสิบ
พี่ก็อยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องเหมือนกันครับ
แม่หนูดูเอเอใช่พี่นัทใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอ้โหทักสะผิดด้วย
นัดอะไรไม่ใช่ครับก็เนี่ยช่วยพ่อแม่ทำงานครับเป็นลูกช่างฮะ
แต่พี่หล่อนะพี่ไม่น่ามาเป็นแบบเจ้าของบ้านเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เป็นดาราครับไม่ได้เป็นใครๆเขาก็ถามกันแบบนี้เหรอว่าใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ดีนะแฟนหนูวางไปแล้วถ้าพี่หนูมีแฟนหนูจีบพี่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ จีบได้พี่ไม่มีแฟนจีบได้พี่ไม่มีแฟน
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับ
การแสดง
ไม่มีแฟนและนั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ยเพิ่งเพิ่งเจอกันวันแรกก็โดนลูกค้าแซวซะแล้ว
อ๊อฟภารกิจอย่ามัวแต่คุยลูกค้า
อ๋อสอนลูกค้านิดนึงเผื่อว่าไปเจอไปเจอปั๊มเจออะไรรถยางอ่อนเงี้ยก็นี่นะครับต้องมันต้องจับจับข้อฮะจับให้พอดีมือนี่ครับลงอีกลงอีก
เออจับดีๆครับเดี๋ยวพี่ช่วย
อนุญาตนิดนึงนะครับมือดำนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะจับมือ
จับได้ไหวไหมจับจับให้มันมั่นนะครับเพราะว่าเราต้องกดจับให้มันมั่นนะครับเพราะว่าเราต้องกดลงไปในยางนะฮะ กดลงไปเลยครับกดลงไปเลยฮะ
และดูสายตาอันมุ่งมั่นของธัญญ่าซะก่อน
แล้วก็อย่าลืมกดมือมืออีกข้างหนึ่งนะครับมา นิ่มนิ่มมากเลยยางยางรถเนี่ยใช่ยางมันนิ่ม อ่ะมันยังนิ่มอยู่เลย
อะไรนิ่มครับแม่สงสัยจะนิ่มจริงด้วย
พี่พี่รู้ได้ไงว่านิ่มมาเนี่ย
นิ่มครับนิ่ม อ่ะ
เอ๊ะแต่พี่ไม่ได้จับยางนะ
จับยางนี่มือข้างหนึ่งที่จับยางอยู่ครับ อีกนิดนึงโอเคโอเคพอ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 ครับทีนี้อ่ายางหน้ายางหน้า ยางหน้านี่เติมง่ายหน่อยนะฮะอ่าหมุนเลยหมุนเลยแล้วผมหมุนให้เดี๋ยวมือเปื้อน
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ถ้าไม่ถูกชะตาจริงๆไม่สอนหรอกนะครับเนี่ย
อ๋อ แล้วถูกถ้าถูกชะตาถูกใจด้วยไหมคะถูกใจด้วยไหมคะ
ถูกชะตาไม่เท่าไหร่หรอกรับรองเลยว่าชะตาแกได้ขาดแน่
จะแข็งแล้วครับ
อะไรแข็ง
หมายถึงยางใช่ไหม
ยางเนี่ยเนี่ยปล่อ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 ยเดี๋ยวจะระเบิดนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวใจพี่ระเบิด
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อย
นี่มันเติมลมยางหรือมันจีบกันเนี่ยหยอกกันไปหยอกกันมาหรือว่าขายขนมครก
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หาเรื่องจริงอะอ๊อฟเอ้ย
ชะตาแกขาดแน่นอน
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่พี่กลัวกลัวมอไซค์ล้มลองขย่มดูได้ครับตอนนี้มันมันมันแข็งดีมากเลยยางเนี่ยฮะ
พี่มีเบอร์ร้านไหมอะคะ
เบอร์ร้านเหรอครับ
ใช่ค่ะแบบมีอะไรจะได้โทรตามเผื่อยางแบนแถวนี้จะโทรตาม
อ๋อศูนย์แปดเจ็ดครับ
เบอร์เขาเหรอ ไม่ใช่เอาไม่รู้เหรอ โอ้
ผมไม่มีอะไรมาจดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรเออ เอาไลน์น้องชื่ออะไรครับ
อะไรเหรอคะ
ไลน์ครับไลน์ครับเจลลี่ใช่ไหม อืมชอบกินเจลลี่ด้วย
ดาราล้อกันเล่น